สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ผมคิดว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะเพื่อนๆนะสำหรับคนที่ กำลังยืนงงในดงกล้วยอยู่นะครับ ว่าควรจะขายควรจะซื้อควรจะช้อนหรือจะยืนงงไว้ก่อนนะ ตอนนี้นะต้องบอกว่า เป็นช่วงที่วัดใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ babydog นะเพื่อนนะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยราคาทั้งตลาดนะครับตกลงมานะครับ ทุกเหรียญนะเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum นะครับแล้วก็ babydog เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เพราะว่า เป็นเหรียญมีมด้วยนะ แล้วก็ราคาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ลบเจ็ดกว่าๆนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงยี่สิบสามนาทีนะครับ ก็ลบเจ็ดครับ ก็เป็นไปตามกราฟเพื่อนๆนะ จะเห็นได้ว่านะครับ ราคาเนี่ยนะครับตกลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด ตัวนะ ศูนย์ จุด แล้วก็ ศูนย์ แปด ตัวตามด้วย สามแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ประมาณ สามแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ถือว่า ตกลงมาอย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะประมาณ เออเมื่อวานนี้ประมาณสัก เอ่อ สี่ทุ่มนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นะครับ ห้า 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 หก อยู่เลยนะครับ นะครับ ประมาณโซนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันตกลงมาฮวบเลยนะเพื่อนนะ เหลือที่ สามพันแปดร้อย แล้วนะครับ ก็ โดยส่วนตัวของผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าพี่ใหญ่ตกลงมานะ เหรียญมีมอย่างเรานะ อย่าง babydog เนี่ยนะครับ ก็ต้องตกมาเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ก็ ผมมองว่าเป็นโอกาสนะครับตอนนี้นะ แล้วก็เพื่อนๆที่คิดว่าเป็นสายถือยาวเนี่ย ผมคิดว่า คงจะยิ้มกันออกนะ เพราะว่าถ้าสายถือยาวจริงๆเนี่ยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเก็บของนะ ช่วงที่ช้อนซื้อนะครับ แต่ถ้าสาย short สายเล่นสั้นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับ ที่จะเข้าออกเข้าออกนะ ก็ต้องระวังกันดีๆแล้วกันนะครับ แต่สายถือยาวเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงเก็บของนะครับ แล้วก็อย่าไปหวั่นไหวครับ ถ้าเป็นภาษาทหารเนี่ยเขาเรียกว่า อย่าเพิ่งแตกแถวนะเพื่อนนะ อย่าเพิ่งแตกแถว สงครามยังไม่จบนะครับ อย่าเพิ่งแตกแถวนะ ทำไปตามแผนที่เราวางไว้นะ ผมคิดว่าคนที่ถือยาวเนี่ย แล้วตัดสินใจเข้ามาเล่นเหรียญ babydog เนี่ยนะครับ ก็ต้องมีความมั่นใจอยู่แล้วแหละว่าเหรียญมันไปต่อได้นะครับ แล้วก็ปัจจัยหลายอย่างนะ คนถือก็มากขึ้น holder มากขึ้น การเผาเหรียญก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าไปหวั่นไหวนะครับ ทีนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนนะครับ ดู เปรียบเทียบเลยนะกับเหรียญชิบะนะครับ ที่ มันเคย <coughs> มีราคาย้อนหลังนะครับ ก่อนที่มันจะ moon นะเพื่อนนะ เนี่ยเพื่อนลองดูนะครับว่าตอนที่เรานะครับ ถ้าเราซื้อไว้ หนึ่งพัน บาทนะ อันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะครับ แต่ก็อยากจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน จะได้เห็นว่า ตอนที่ชิบะเนี่ยนะครับ ก่อนที่มันจะ moon เนี่ยนะครับ มันเคยตกลงมายิ่งกว่า babydog ตอนนี้อีกนะเพื่อนๆนะ เนี่ยลองดูนะครับ ถ้าเราซื้อไว้ หนึ่งพัน บาทนะ if you buy หนึ่งพัน บาทนะ ในเดือน August นะเพื่อนนะ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับ เดือน August เนี่ยซื้อไว้นะนะครับ ก็ทุนก็ยังเป็น หนึ่งพัน บาทอยู่ใช่ไหม พอถัดมานะ เรื่อยๆเนี่ยอีกสัก สองสาม เดือนเนี่ย มันเหลือแค่หนึ่งเหรียญเพื่อนดูดิ เนี่ย หนึ่งเหรียญต่อกัน สองสาม เดือนเลยเพื่อนๆเนี่ย September October เนี่ยนะครับ September October November เนี่ยเหลือแค่จาก หนึ่งพัน เหรียญที่เราลงทุนไปเนี่ยเหลือแค่เหรียญเดียวเนี่ยติดต่อกัน สามสี่ เดือนนะครับ ก่อนจะ rebound กลับมานะครับในเดือน January เนี่ยนะครับเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ up มาเรื่อยๆนะเป็น สาม ล้าน สิบเจ็ด ล้านนะครับ สิบหก ล้านอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าขนาดชิบะเนี่ยนะครับที่พวกเราเห็นว่ามันรุ่งๆเนี่ยนะครับ มันยังเคยตกลงไปถึง สามสี่ เดือนตรงนี้เพื่อนๆเหลือแค่ หนึ่ง เหรียญนะเพื่อน นะครับ จากการลงทุน หนึ่งพัน เหรียญนะเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่า babydog ตอนนี้เนี่ยไม่ได้น่ากลัวนะครับ เพราะว่ามันตกลงมาก็จริงนะครับ แต่มัน มันยังไม่ถึงขั้นว่าจะลงมาโหเท่ากับชิบะนะครับ ตามไทม์ไลน์เมื่อกี้นะ ตอนนี้ถือว่า ก็ตกลงมาตามพี่ใหญ่ถูกไหมครับ แต่ก็ ก็ยังไม่ตกลงมามากขนาดนั้นนะครับ ก็ คิดว่ายังเป็นจังหวะที่ยังน่าเข้านะเพื่อนนะ แล้วก็ ผมจะท่องไว้กับตัวเองเสมอว่า แผนไหนแผนนั้นนะครับ อย่าแตกแถวนะ ช่วงนี้คนจะเริ่มลังเลแล้วว่าเฮ้ยแผนที่เราวางไว้ว่าจะช้อนเพิ่ม จะช้อนเพิ่มดีไหมวะ มันจะตกไปอีกหรือเปล่านะ เพื่อนๆต้องมีแผนในหัวนะเพื่อนๆนะว่ามีกี่ไม้แบ่งไม้ช้อน ช้อนไม้เท่าไหร่ดีนะ ต้องต้องทำตามแผนนะครับ อย่าไปคิดว่า เฮ้ยลังเลแล้วไม่เอาแล้วเว้ย อยู่นิ่งๆดีกว่า รอดูก่อนเอาไว้ให้มันเขียวก่อนเราค่อยเข้าอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายมันก็กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะพูดคำว่า รู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้ ช้อนไว้ก็ดี ตอนที่ราคามันอยู่ที่ สามพัน กว่า สี่พัน กว่าอย่างเงี้ยนะ เนี่ยตอนนี้ สามพันเจ็ดร้อย แล้วเพื่อนเนี่ยนะครับ มันก็เป็นโอกาสแล้วผมว่านะครับ อย่าแตกแถวแล้วกันนะครับ ทำตามแผนนั้นเพื่อนนะนะครับ ก็คลิปนี้นะต้องบอกว่าเป็นการมาอัดเพื่อให้กำลังใจเพื่อนโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ก็ทยอยแบ่งไม้ช้อนไปเรื่อยนะครับ ยิ่งลงหนักยิ่งช้อนหนักนะ นะครับ ตอนแรกก็แบ่งไม้ไว้นะครับ อันนี้ของผมนะ ตอนแรกผมแบ่งไม้ไว้ที่ สี่พันแปดร้อย สี่พันแปดร้อย เนี่ยผมช้อนไม้เล็กไปนะครับ พอวันนี้ตื่นมาเจอที่ สามพันแปดร้อย ช้อนไม้ใหญ่อีกนะครับ แล้วเดี๋ยว ตอนนี้ตั้งไว้นะครับ อันนี้ของผมนะ ผมตั้งไม้ต่อไปไว้นะครับ ตอนนี้มันหลุดจาก สามพันแปดร้อย ออกมาแล้วนะ มันเหลือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว ผมตั้งไม้ต่อไปเนี่ยนะครับ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องทำตามผมนะ แต่ผมแค่บอกเฉยๆว่าในส่วนตัวของผมเนี่ย ไม้ต่อไปผมตั้งไว้ที่ สามพันสองร้อย นะครับ ยิ่งไม้ต่ำลง ยิ่งราคาต่ำลง โดยส่วนตัวผมจะมองว่าถ้าราคาต่ำลงเนี่ย ไม้ที่เราซื้อเนี่ยต้องซื้อหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้ไปถัวเฉลี่ยนะครับ กับไม้ที่เราเคยซื้อซื้อไว้ในราคาที่มันสูงนะครับ มันได้เฉลี่ยกันไงนะครับ ก็อันนี้เป็นในมุมมองของผมนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการชี้แนะชี้นำในการลงทุนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เป็นข้อมูลกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีข้อเสนอแนะนะครับ หรือว่าคิดว่าอยากจะแลกเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ